คุณใช้แรงงานกี่คนในการทำความสะอาดพื้น แต่จะดีกว่าไหมถ้าใช้รถขัดพื้นเพียง1คัน สามารถทำความสะอาดแทนแรงคนเทียบเท่า 10 แรงงานคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแนะนำสินค้าอุตสาหกรรม by SuperSource นวัตกรรมเพื่อโรงงานอุตสาหกรรมที่เราอยากจะแนะนำให้คุณรู้จักรถขัดพื้นขนาดเล็ก Tennant T12 รถขัดพื้นประสิทธิภาพสูงทำความสะอาดได้ทุกสภาพพื้นผิว ตั้งแต่พื้นในโรงงานจนไปถึงพื้นในห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่มีลักษณะแข็งทนทาน หรือพื้นผิวที่ต้องการความทะนุถนอมในการทำความสะอาด พื้นที่ต้องการการขัดเงาก็สามารถทำงานได้อย่างไร้ปัญหา และที่สำคัญตัวเครื่องรถขัดพื้นนั้นแข็งแรงทนทานตามสไตล์ Tennant T12 ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ เป็นรถขัดพื้นแบบนั่งขับเดี่ยวขนาดเล็ก มาพร้อมอุปกรณ์ทำความสะอาดที่สามารถเลือกติดตั้งได้ตามความเหมาะสมของพื้นผิว และมีคุณสมบัติพิเศษต่างๆ ดังนี้ นวัตกรรม ECH2O ของ Tennant การทำความสะอาดด้วยน้ำปริมาณน้ำ1ถัง สามารถใช้ได้นานถึง 1 ชั่วโมง และขัดได้นานกว่ารถขัดทั่วไป 2-3 เท่า และยังช่วยลดปริมาณน้ำในการทำความสะอาด รวมไปถึงลดการใช้น้ำยา จึงทำให้สามารถลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ลงได้อย่างชัดเจน เมื่อเสร็จสิ้นการทำความสะอาด ก็ทำการเปิดวาล์วเพื่อระบายน้ำเสียออกจากตัวเครื่อง นอกจากนี้ยังสามารถดำเนินการตรวจเช็คด้วยตนเองได้ แค่เพียงมองหาสลักหรือชิ้นส่วนจุดยึดสีเหลืองต่างๆรอบคัน ที่คราดแบบยางและแปรงทำความสะอาด สามารถเปลี่ยนและถอดประกอบได้สะดวก ช่วยให้การตรวจเช็คสภาพเป็นเรื่องที่ง่ายได้ขนาดความกว้างของห้องขับขี่มีขนาดที่เหมาะสม มีระยะความห่างในการวางขาอยู่ในท่าที่นั่งสบาย ช่วยลดความเมื่อยล้าให้แก่ผู้ขับขี่ การควบคุมไปพร้อมกับการทำความสะอาด เริ่มต้นได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มสีเขียว ลักษณะการขับขี่เสมือนการขับรถยนต์เกียร์ออโตเมติก ผู้ขับขี่สามารถโฟกัสการขับขี่ได้มากขึ้น และด้วยมุมมองจากที่นั่งคนขับทำให้มองเห็นวิสัยทัศน์รอบด้านได้เป็นอย่างดีระบบความปลอดภัย ติดตั้งกันชนบริเวณด้านหน้าและขอบยางในบริเวณด้านข้าง มีหลังคาป้องกันในกรณีที่มีสิ่งของร่วงหล่นใส่ผู้ขับขี่ อีกทั้งยังมีอุปกรณ์เสริม โดยแปรงขัดทำความสะอาดด้านข้าง เพิ่มการทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุม ช่วยขยายพื้นที่ในการทำความสะอาดได้ถึง 28% และมีระบบป้องกันความเสียหาย เมื่อขนแปรงวิ่งไปชนกับสิ่งกีดขวาง ตัวแปรงจะหุบพับได้ด้วยตัวเองโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับที่รีดน้ำสำหรับพื้นที่ที่มีน้ำขัง และต้องการความรวดเร็วในการรีดน้ำออก สามารถติดตั้งเครื่องดูดสุญญากาศเพื่อใช้งานในระหว่างที่รีดน้ำ และยังมีหัวฉีดน้ำสำหรับทำความสะอาดในพื้นที่ที่เข้าถึงยากอีกด้วย รถขัดพื้นขนาดเล็ก Tennant T12 เต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพของการทำความสะอาด ช่วยลดต้นทุน เพิ่ม productivity ใช้งานง่ายและบำรุงรักษาได้อย่างสะดวก ปลอดภัยจากการใช้งาน และดีต่อสุขอนามัยของทุกคน ถ้าหากคุณสนใจรถขัดพื้นขนาดเล็ก Tennant T12 ติดต่อได้ที่ iceintertrade จำกัดตัวแทนจำหน่ายสินค้าจาก Tennant อุปกรณ์ทำความสะอาดพื้นสำหรับงานอุตสาหกรรม จัดจำหน่ายในประเทศไทยมาแล้วกว่า 15 ปี พร้อมให้บริการแล้วทั่วประเทศ เราอยากให้คุณลองเปลี่ยนโลกของการทำความสะอาดจากวิธีแบบเดิมๆ ด้วยรถขัดพื้นขนาดเล็กจาก Tennant T12 เพื่อความสะอาดปลอดภัย และสุขภาพที่ดียิ่งกว่า อย่าลืมกด subscribe Channel Factory Choice เพื่อติดตามสินค้าอุตสาหกรรมที่น่าสนใจครั้งต่อไป และเรายังมีโปรโมชั่นดีๆผ่านทางเว็บไซต์ factoryeasy.com และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ